ค่ำคืนในนิวยอร์กผู้คนเดินกันพลุกพล่าน ท่ามกลางแสงไฟเมืองใหญ่ ราฟาเอลมนุษย์เต่านินจาผ้าคาดตาสีส้ม เดินออกมาจากโรงหนังด้วยท่าทางหงุดหงิด ทันใดนั้นมีคุณยายคนหนึ่งเดินถือกระเป๋า แต่โจรสองคนโผล่มาจากด้านหลัง ฉกกระเป๋าแล้ววิ่งหนี คุณยายร้องขอความช่วยเหลือ ราฟาเอลเห็นเหตุการณ์ รีบเข้าไปดักทางใช้ขาดัดโจรล้มลง แล้วคว้ากระเป๋าโยนคืนให้คุณยาย เขาเปิดเสื้อคลุมให้เห็นอาวุธสามง่ามข้างเอวทำให้โจรตกใจและวิ่งหนี แต่ยังไม่จบโจรทั้งสองหลบอยู่หลังกำแพง จู่ๆมีชายสวมหน้ากากฮอกกี้ปรากฏตัวขึ้นเขาคือเคซี่ โจร เขาตักเตือนพวกโจรพร้อมคว้าไม้ฮอกกี้ออกมาเตรียมลงโทษ โจรถูกฟาดเข้าอย่างแรง แต่ราฟาเอลโผล่มาผลักเคซี่จนล้มลง ก่อนจะชวนเขาสู้กันแทน ทั้งสองเริ่มปะทะฝีปากกันเสียงดัง สุดท้ายโจรสองคนอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีไปได้ และนี่คือการพบกันครั้งแรกของฮีโร่ทั้งสอง ค่ำคืนในนิวยอร์กผู้คนเดินกันพลุกพล่าน ท่ามกลางแสงไฟเมืองใหญ่ ราฟาเอลมนุษย์เต่านินจาผ้าคาดตาสีส้ม เดินออกมาจากโรงหนังด้วยท่าทางหงุดหงิด ทันใดนั้นมี